สวัสดีครับผม สวัสดีตอนบ่ายครับพี่น้อง เอฟ ซี นกเขาใหญ่ทุกทุกท่านครับผม เช็คเบื้องนกไปเสร็จแล้วครับพี่น้อง นี่นี่ท้ายนกให้พี่น้องอยู่บ้านเนี่ย พี่น้องได้เบื้องนะครับเนาะ อัปเดตครับผมนกในค่ายคอคนนกเขา Channel ครับผม อัปเดตพี่น้องได้เบื้องครับ เช็คเบื้องนกความครับว่า ว่าที่ได้ต่อได้บ่ครับผม นกกระไดช่วงนี้ท้ายขนครับพี่น้องว่าอยากสู่อยากอันนี้ปันใดครับ เมื่อกี้จดกันกับคู่ตัวเดียวครับพี่น้อง ว่าเป็นจัดไปต่อได้หรอครับนกกระไดช่วงนี้ เตรียมกรงไว้อยู่ครับ พอดี จานแว่นว่าเสียเอานกมาให้ตัวหนึ่งครับผมเตรียมกรงไว้รอครับลงบ่ายครับผม พอท่านมาหอดครับผม ก็เลยถือโอกาส ช่วงจังหวะนี้ท้ายนกให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับนกในค่ายครับผมตัวนี้ก็เพิ่งเอามาใหม่ครับตัวนี้ ผ้าแดงนี่ครับ โอ้ เห็นมั้ยเนาะครับพี่น้อง ว่าย ว่าขันอยากสู่บันไดครับตัวนี้พี่น้องครับ ผ้าแดงบ้านอยากสู่บันไดครับ ก็เป็นนกเก้าแล้วครับตัวผ้าสีฟ้านี่ครับผม มักดินครับ เดี๋ยวพาพี่น้อง อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับนกในค่ายนะครับเนาะ คอคนนกเขา Channel ครับผมฝากพี่น้องกดติดตามด้วยเด้อครับผู้ใดเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ได้ เมื่อนี้ บ่ได้ไปต้อนกหรอกครับถ้า ถ้าตาแว่นเอานกมาให้ตัวหนึ่งครับจานแว่นเสียวนกมาให้ตัวหนึ่งครับ ริวตันครับผมพี่น้องเดี๋ยวจานแว่นมาหอดกันครับเดี๋ยวผมจะถ่ายเบิ้งเทียนึงเนาะครับเนาะ ก็มักดินครับผมตัวนี้ นี่ก็ ก็นกไม้ครับพี่น้องบ้านขันเนาะครับตัวนี้ก็ได้ขันแน่บ่ขันแน่ครับ ตัวหนึ่งครับผมตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็บ่ทันเอาออกไปเช็คอยู่ครับเอามาตั้งแต่ ต่างจังหวัดครับนกตัวนี้ก็ได้ ตรงนี้เป็นมดแดงครับผม มดแดงครับ มดแดงนี่ก็เล่นอยู่น้ำผมหลายปีแล้วครับสามปีสี่ปีแล้วครับพี่น้อง แล้วก็ ตัวนี้ก็นกไม้ครับผมนกแอบนกปึก อายุ กงกะปีกว่าแล้วครับ จดบางหันกับบ่คู่ครับพี่น้อง <laughs> ตัวนี้ก็นกลิ้วต้นครับผม อายุกงสามสี่เดือนครับ ดินดินอยู่ครับ ลิ้วสองสามควมครับ นกลิ้วต้น นี่ก็กุกเดียวครับตัวนี้ก็ได้ นกไม้ครับสามสี่เดือนกันครับผม ก็ตัวนี้ ตัวนี้โดนแล้วครับเข่าสองขวบแล้วครับตัวนี้ สองขวบแล้ว คู่อ่างครับ ดิ้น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 โอ้ย นี่ก็อ่างกันครับอ่างสามคำสี่คำครับ นกต่อครับตัวนี้ นี่ก็เป็นเฉลยครับที่เลี้ยงไว้นกคัดเนาะครับเนาะ กรงนี้สองโตกรงนี้สี่โตครับ ว่าได้ขึ้นกรงนะครับนี่ก็ได้ รอจังหวะ แดดฮ้อนครับพี่น้องช่วงนี้ครับไม่ได้ออกต้อนกหรอกครับ วันนี้ท้ายนกให้พี่น้องไอ้เบิ้ง ทำซาล้อจานแวนเอานกมาให้ นี่ก็ตัวหนึ่งครับผมตัวนี้ หาหกเดือนแล้วครับ อ่าหกเดือนละตัวนี้ก็ได้ เดี๋ยวเอาตัวนี้พี่น้องเบิ่งครับนกไล่ นี่ครับกรงนี่ครับ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งไล่ครับผม ให้แตกงดงามครับตัวนี้ก็นกต่อครับแต่ว่าไม่ค่อยได้ไปต่อครับผม นกต่ออยู่นี่ประมาณ หกเจ็ดตัวครับพี่น้อง หลายอยู่ครับ เก่งแน่บ่เก่งแน่ เดี๋ยวทายพี่น้องเบิ่งใกล้ๆครับตัวนี้ ทายเบิ่งใกล้ๆครับ เบิ่งลายสนับปีกครับพี่น้องเบิ่งลายครับ นกตัวนี้ เสียงเล็กคาล้มครับผม เสียงหน่อยคาล้มครับเป็นนกต่อด้วยครับ แตกหมดงามครับผมลายมันแตกหมดงาม ซูมพี่น้องเบิ่งไกลๆครับ นี่ครับ ลายหน่อยครับผม ลายหน่อยแตกหมดงามแทบทุกเส้นครับผม ตัวนี้คาล้ม คาล้มหลายครับตัวนี้ ไม่ค่อยได้ไปต่อหรอกครับตัวนี้ก็ได้ ยังไปฟังเสียงอยู่บ้านครับ งามไหมครับพี่น้อง สองคุกแกมครับ เบิ่งลายอีกเทีนึงครับพี่น้อง เบิ่งลายอีกเทีนึงครับอืม กระเตียงลบ นี่ครับ แตกงดงามครับผมตัวนี้ ลายงามผม ดำน้อย บักคู่จังครับผม คู่หลายครับนกตัวนี้ครับ ฟังนี่ครับพี่น้อง แตกงดงามครับผม ลายงามครับนกตัวนี้ครับ ตอนนี้ก็เพิ่งรับเข้าค่ายมาใหม่ครับผมเมื่อวานนี่ครับ ตอนนี้ยังมาทันไปร้องเลยครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้กุ๊กเดียวครับ กุ๊กเดียวเสียงหน่อยครับผม ผ้าแดงนี่ครับ พากันไปยัง
โอ้มาเยี่ยมมาเยี่ยมนก
โอ้
เขางี้นกยังกับนกมีแต่นกเก่งๆแท
ใส่นก้เก่ง
อยู่นี่ไหม
ใส่นกเก่ง
เอามาเสริม
สวัสดีครับอาจารย์
ฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ เอามาเสริมทับไม่เรื่อยแท
อยู่ใส่
้
นกเก่งอยู่ใส่
เออ
ว่าเรามีนกเก่ง อันนี้นกเก่งแล้วมันสิซื้อมันสิหาอีกบ่ <laughs> ปอนพายพเนียดมาพร้อมครับพี่น้องผู้ใดเนาะ
เออ มาตะไกลมาตะไกลคุณจะลั่นจะลั่น
มาแตะไกลใส่ จะลัน
จะลั่น
มันเนี่ยงามๆจัก อาจารย์นั่นจักหลังกันเลย
บ่บ่เออถามกันเบิ่งตัว
โอ้ แต่เจ้าของกับว่ามีของสิมายืมเพิ่นคือเก่านี่ล่ะเจ้าของผู้พอดีก็สิมายืมเพิ่น
<laughs> พเนียดก็ได้ว่าสิอืด ฮะ
ไอ้มันเนี่ยจะบ่มีใส่เลยนะ
ไม่ยืมเห็นหยัง
ยืมไปใส่
สร้างนี่นะยืมพเนียดบ้าหรือเปล่าวะ
สร้างมายืมพะเนียด
ยืมพเนียดวะติ เอาพเนียดใส่มายืมอยู่หั่น
น่ารักเลย
เอาพเนียดมานำไปต้อนกบ่ครับ
มาตอนดอกมาตอนดอก
มันจะต้อนกติ ใส่นกริ้วว่านกริ้วนกริ้วเป็นจังไดนกริ้ว
เอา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 มาเอาเขากัน
ฮะ จานแว่นเอานกมาเอานกมา
ว่าใส่ลากเขาหมดเลย
เอานกมาให้พี่น้องสมครับมื้อนี้ นกริ้วว่าซั่นว่า
ริวตันครับริวตันบอกต่อครับ
ตันหมอกกอกเลยว่ะจาน
ตันตันตัน
อ้าติโถ
กำลังผู้อ่างท่านอ่างจะค้ำออกมา
ใส่
นั่นขันจะค้ำอยู่ อ่างคือสิโอ่งก็ไม่จัก
เออว่าพี่น้องเมืองดูนกริ้วตันเป็นตัวของเด้ พี่เตรียมกรงไว้ให้ย่างดี
ว่า
อายุคงงามเลยตัว
ฮะ ฮะ
ไอ้แก้วสั้นแก้วกันนะ
เตรียมกรงไว้ให้ย่างดีครับพี่น้อง
ตรงงามๆก่อน
ฮะเนี่ยกรงพญาดาบตัวนี้
นี่บอกมันจะจอนั่นน่ะ
นี่แหละครับนี่แหละครับสามร้อยได้ครับนี่ครับ
โอ้ไม่จะเอาถึง
งามบ่ครับ
งามเหรอนี่แล้ว
ของผมสองอันแล้วนี่เนี่ยหนึ่ง
ต้องสร้างบ่ครับ
เนี่ยหนึ่ง
เดี๋ยวจะต้องถามพญาดาบ
แข็งเลี้ยงยางคักเลยนี่ครับผมแข็งเลี้ยงพร้อม
อะไรจะได้ ต้องไปเบิ้งโอ้จะเอาแต่สามร้อยเนาะมักส่ง
ไหวไหวด้วยครับ
มักส่งนี่เดี๋ยวนี้
ไหวด้วยครับนี่ครับนี่มีแต่ไหวด้วยครับเสียแต่ว่าตรงนี้มันเป็นห่วงเป็นยงสิตัว
นี่ก็ทำ นี่ก็ธรรมดาเนาะมันยังสีกันมือเสียง
เออ นกริ้วครับพี่น้องนกริ้วว่าสันว่า
ดูนี่ครับจาก
เอ้ยริ้วตันบ่
จะลั่นครับจากอุบลวังสาหารครับ
อุบลเลยบ่
นกจากอุบลพิบูลพิบูลพิบูลมาละ
ฮะ พี่บุญติ
บุญวังสาหารยังประจักษ์กับเอื่นมันปอก
คือว่าไปต่อแล้ว <coughs> คือว่าหมันแท้
โอ้มันมัน
ไปไปสองเที่ยวบอกว่าไปพอนกเหนียวโอ้ยตัวคำเดียวนกสองตัวบอกว่าถ้าเราไปตัวแรกเลยสี่ตัวอยู่
อยู่ใส่นกเหนียว บ่
ผมมันเป็นหูว่าดีหูมันบ่เคย
ปากมัน
หึ
ปากมันค่อยๆจะค่อยบางๆกันอืม
บ่ เสียงใดก่อน คือว่าบ่ค่อยได้ยินเสียงมันมีคันคอยแท้
ทั้งหน่อยกินกลาง
ฮะ
นกสองเสียงเดียวเสียงหน่อยเดียวกลางไปเลย
บ่
เป็นสองเสียง
คนหูบดีจะไปหาหมอกัน
วาย
ไปไปหาหมออยู่รอบรอบรอบแม่นครับว่ามันเป็นหูดับนะครับเป็น
เป็นหยัง บ่ เดี๋ยวผมไป
พวกเขาเราว่าต้องเฮ็ดดีเฮ็ดดีเฮ็ดดีดีอยู่แบบต้องไกลๆของไอ้ยิ่งอยู่แต่มันอยู่ไกลคือเขาอยู่แล้ว
<laughs> <laughs> ผู้ใดล่ะว่าเฮ็ดดี
ตกไปน้ำกัน
พวกไปน้ำกันเฮ็ดดีเฮ็ดดีติ
กันอยู่ไกลกันเลยยิ่งเดี๋ยวว่าอยู่
ใส่ผ้าปิดปากกันครับพี่น้องช่วงนี้กัน
โควิดหลาย
<laughs> โควิดครับผม เฮ็ดตามเพื่อนว่านั่นแหละเดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆกันครับพี่น้องงามบ่เบิ่งเอาเด้อนกริ้วตันว่าซั่นว่า
ว่าอายุหลายแล้ว
หึ
อยู่ทั้งหลายดอกค้ามัน
ที่ได้สามปีแล้วว่า
หมดมันนั่น
อายุเป็นต่อจักปีก่อน
นกหกสามปีครับ
สามปี อืมกงโอ้ จะกงเบิ้งกงคือเบิ้งนกงามดูดิ <laughs> กงครับผมย่างดีแล้วครับกงพี่กง
ส่งยางงามเลย
กงย่างงามบ่
ปากจะพลอย
สามร้อยครับผมกงนี่
ปากจะพลอยปาก
สามร้อยครับผมเอามาแต่น้ำพญาดาบ
มัน
ไหวได้ครับไหวทั้งลูก ไหวถูกวงเลยสามสี่วงไหวหมด หาซื้อว่าได้หรอกครับสามร้อยครับผม ไหว ตันหมอกกอกวะดิ
ตัน
ฟังเสียงบ่
ก็มึง
จดให้พี่น้องฟังดูมันเสียงใดมันคู่วะล่ะมันตื่นรถบ่
มาไกลเดียว
เฮ้ยมาไก่
พูดได้ว่าไก่มัน
เออ มาไก่ไปนี่คู่บ่เนาะ อ้าวคู่ได้ล่ะ
พอดีเสียงก็มีแล้วพอดี
พอดีละเสียงซ้ำนี่ล่ะ
อืมเรื่องเดียวพอดีนะ โอ้ มันชักว่าตัวแห้งกว่าตัวนี้ หืม
ตัวนี้กับไม้ทั้งคู่นะครับพี่น้องที่บอกให้ตัวนี้กับมาไม้ครับ
เย่
<laughs> บักริ้วนี่ก็เพิ่งมากันนี่ตัวนี้มาเมื่อวานครับผ่าแดงนี่
โอ้ โอ้ คู่ยาวเลย อืม โอ้บนครับบนขนาดเลยครับบนครับ
อุบล <laughs>
โอ้ จะปากมันบางมีแต่ปล่อยอยู่ตัวมีแต่ปล่อย
ครับพูดดีเลยเนาะ พูดดีอยู่เด้อเนาะ
อืม
ปล่อยดีปล่อยดี
มีแต่ปล่อย
ตัวนี้เอามาแต่ตัวผ่าแดงนี่เอามาแต่ไอ้นี่ยังก่อน ไอ้ อย่างว่ากีฬากีฬา อย่างว่า
นักกีฬา
อืมสนามกีฬาแถวกรุงเทพกีฬาเมื่อวานนี่ไปเอา
โอ้
ซอยยี่สิบเอ็ด
มันไก่ตัวนี้ที่นครินทร์หมดเลย
เมื่อบ่ไก่เออครับผมศรีนครินทร์ครับ
คู่เงาเลยวะ โอ้
เอาเรียกันได้บอกตัวน้อยนี่
อืม
เมื่อวานเนี่ยเพิ่นมาเอาไปตัวหนึ่งครับอยู่วังหน่อย
นกโลสิบ่ลากวันไหนดอกบ้านเฮานะแล้วแบบผมต่อสี่โมงเพื่อแผ่วอยู่ช่วงสี่โมงแรง
สี่โมงแรงอะนะ
ครับสี่โมง ว่าใส่
อืม
ทอดหาโมง ค้อนสุดเกือบค้อนสุดท้ายสี่โมงเป็นเปลวๆอยู่เนาะเพราะมันถือว่าลาก
ตันตึกบ่
เอาขันคงค้อนนะด้วย
มันเป็นตันตันเล่นบอ
ตันครับ
ตันตันตันดิ
ตันติ๊ก
นี่ครับ สังเกตเบิ้งครับวิธีการไปเลือกเบิ้งนกต่อเด้อครับพี่น้องเพราะพระออกแล้วนี่ไม่ต้อง
อันนี้ก็เรียกว่าครับอาจารย์
บ่ครับเพราะพระออกจาก ไอ้ พาออกจากกันแล้วนี่มันต้องมีการตามพร้อมนกตัวนี้เข้าท่าครับผม เห็นว่าเวลามันนกออกแล้วมันสิเอิ้นน้ำออกมานี่ก็ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งครับเวลาไปสังเกตเบื้อง ไปเลือกหาซื้อนกครับพี่น้อง จดกันแล้วสักพักหนึ่งเขาออกมันก็ต้องเหียกตามอีกครับคือเวลานกมันออกแล้วนะเอาให้สันนิษฐานวางสั้น การไปเลือกอ่ามันดึงเข้าอีกนะ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ เวลาไปเลือกซื้อนกก็สังเกตเบื้องใดกันครับ ถือว่าใส่ได้ครับนกโตทางใด
นี่เป็นว่าเป็นถือว่าเป็นว่าห่าวนี่เป็น
เว้ยที่หาบางใดเนาะมากับรถมอไซค์
ว่า
แว่นมาวันนั้น
ไอ้ คือมันลากคำคนก็คือเหมือนว่า
โอ้หวานกับต่อบ่หวานไหนโต
เพราะว่าครับ ได้สองโต
สองตัว
โอ้หวานโอ้ยมันต่อยากดิช่วงนี้
นกเหนียวเหนียวครับ ครับ
พี่ไปต่อแถวไหน
มันเหนียวครับมันเขียนไทยแถวพระรามหาครับ
ช่วงไหน อ๋อแถวพระรามหาบ่ อืม พระรามหาวะติ ไปยะคนแล้วครับหมู่บ้านนี่
เพราะว่าเนี่ยไปสามครับ
อืมเห็นบอกกิน
นัดกันที่หาว่าไปธุระหมดเลยบ่ได้ไป
นี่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 เจ้ามาเบิ่งนี่มันกินไอ้
อันนี้เขาเรียกอย่างไส้ลูกแม่วะ
มันกินทรายเด้ ทรายทะเลผมตัวนี้
ไส้ทะเล
ไม่ดาบเอามาให้
ไส้น้องแม่วะไส้ทางไต่วะ
อ๋อ
อืม
โอ้หมักไข่กินได้ดินดำวะ
นี่ก็ทราย สังเกตเบิ่งว่าสิกินเม็ดหอยแตกดิ
อืม
มันขาบกินขาบกินนะ
แค่ปากว่าหน่อยมันเลยเนาะ คงบาง
มันนี่กินกาบหอยที่มันแตกมันสิผลอยู่กับทรายเห็นบ่ เป็นกาบกาบแตกๆมันสิกิน หมดแดงหมดแดง แจ้งข่าวพี่น้องน้ำเด้อครับหมดแดงไปแล้วเด้อหมดแดง <laughs> หมดแดงอีไปแล้วเด้อ
ผมเพิ่น เพิ่นเอาหมดแดงอยู่หมู่บ้านเนี่ย
ฮะ
เอาหมดแดงไปบ่
นี่เด้หมดแดงก็ยังอยู่อยู่แต่ว่าเพิ่นโอนเงินแล้ว
ผู้ใดล่ะ
ฮะ
ผู้ใดล่ะ เย้
<laughs> อยู่ทางสาแก้วครับผมหมดแดง
เย้
เออสาแก้ว
ปล่อยไปลายไปเลยล่ะ
ฮะ
ไปลายไปเลย
หาไปเท่า
โอ้
อยู่น้ำหมด
ใช้บักดินครับบักดิน
นี่ครับมดบักดินครับผมนี่
อ๋อ
พูดอะต่อจนหัวมันมีขนอย่าบังดู
ทำไมเราเผ็ดล่ะ
หัวมันมีขน
มันไป
มันมันไซเวลามันนั่นมันไซน้ำพเนียดไหมมันไซดี
โอ้เจ้ามัน บ่ได้ของเจ้ามันบ่ได้ทายด้วยนี่แหม่
หัวมันเสียบเสียบเสียบหน้าเสียบหลัง
ผมข่อย
คิ้วคิ้วมันมีขนเลย
สมชื่อไอ้ที่
ข่อยมันขึ้นแล้วแตกข้างนี่กากซากอยู่บ่ได้นั่นง่ายหรอกอะไร
เปลี่ยนบ่บักดินเปลี่ยนบ่
ใจฮ้อน
อืมนกมัน
ของเจ้า สีมันกำลังบ่ทายปานน้องข่อย
บ่
ของข่อยมันไปเบิ่งกินอยู่เบิ่งเก่ง คนมันอยู่ห้องข่อยตรวจมาละสามรอบแล้วมันทำได้หันเจ้ามันจะได้เนี่ย
บ่
โลนเต็มอยู่ มาโว้ยว่ะ ตายตายหน่อย
มาออกมาจากมงเหรอพี่ ออกมาจากมงครับมาหอดนี่
ผมบอกว่าบ่เกือบ
อืม
ไม่โมงครึ่ง
บ่ายโมงครึ่งออกจากพุ่นนะ คือว่าตัวหนึ่งเขาว่าให้บ่ตัวอีกริ้วตันตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งเสียงไงก็นี่
บ่
เขาว่าหมานก็นี่อยู่บ้าน
บ่ตัว
เขาออกก็ให้ได้อยู่เทียวแต่มันอยู่บ้านนั่นนะ
อ๋อ ต่อต่อขนาดต่ออยู่บ้านน่ะนะอืม บ่ทันมีนกต่อพี่น้องเอ้ยหานกต่อเก่งๆก่อนยังสิต่อพี่น้องเบิ่งนะครับมื้อใดว่างๆก่อนเดี๋ยวพาอาจารย์แว้นไปไปลุยแถว
ไปก็เช็ดกัน
หาใบเท่าดิหมดแดง
หาใบเท่าครับ
ตะเกียวเดี๋ยวมาไก่แต่ละมา
สาแก้วครับผมแล้วสิส่งให้เพิ่นบ่บ่มื้อแลงนี่บ่เฮ็ดจังได๋บ่ทันได้โทรสอบถามมึง
เราไปเจอ
นกไอ้ รถอยู่ว่าเขาสิมาเอาจักโมง ต้องถามมึงรถกัน ถ้ามาเอาก็ต้องไปส่งเส้นบ่ล้ม
โอ้ยซึ่งคนเหรอ
อืมเพราะว่าเขาแล่นเส้นนี้เวลากลับเขาสิกลับเส้นพุ่น เส้นบ่ล้มพุ่น
อืมอะไรมาหนีเนาะ
ประมาณนี้
ไปข้างหุ่นโอ้เบิดแต่เดียวเดียวบัก
เหมือนแล้วเหมือนนกหลังมา
หมูแดงไปเลยตัวเล็กก่อนเดี๋ยว
อาจารย์จิตโอ้ได้บักลิ้วมาเสริมพอดีกันยังว่าอยู่
เดี๋ยวบักอ้างตัวนึงบ่เดี๋ยวบักอ้างบักอ้าง
พอได้ใส่เนี่ยฮะ
บักอ้างอยู่
พูดบักอ้าง
โอ้บักเลี้ยวอ้างก็บักดินหมดแล้วธรรมดาเลยหมดแล้ว
บักอ้างกับบักดิน
อ๋อ
อืม
เอาละเพชรเลย
เนี่ยกับตัวนี้เอาเราเพชรเลยเดี๋ยว
ไก่เราพุ่งมาแล้ว
ตอนนี้ผมผมว่ามันเล่นได้ทุกข้อนเลย
อืม
ปล่อยทุกข้อน
ที่ได้เราปากปากมันบางจริง
นกมันแก่แล้วหมดสี่สามประมาณสามปีครับ
ปากมันบางปากมันปัญหาเลยเดี๋ยว
แล้วตีนก็เป็นเจ็บเจ็บวะ เป็นอย่างวะ หืคือเป็นหลอกจอกหลอกจอกจันมันตีนบวมบ่ฮะ ตีนนิ้วก้อยไม่ค่อยดีตัวนี้มันนกคน เห็นบ่ แม่นเด้เนาะนิ้วก้อยไม่ค่อยดีปานใดวะ นิ้วก้อยมันต้องเจ็บไหม อืมเจ็บก้อย
เป็นเก็บ
อืมเจ็บเจ็บขาฟังหุ่น นิ้วก้อยมันคล้ายๆถืออหยังหัดอยู่นี่ แผลเก่าอยู่
กินเงียเดียวเนาะตายเงียว่ากัน
ปี
เอามีสมมีไส้มันกิน
โอ้ทางขึ้นโดนบ่ล่ะเอาให้นี่
หมดตัวนะครับ
บ่
ไว้
ไว้อยู่ติ
ไว้
นกมาจากไสก่ออุบล
บุญ
พี่บุญ
โอ้พี่บูนพี่บูน
พี่บุญ พี่บุญวังสหาร กินเขาเดียว
อันนี้ก็ดีได้หอยพอดีแหละได้หอยแทนบักมดแดงหมองนี่แหละ พ่อแดงก็สิส่งไปให้เพิ่นเล่นอยู่ทางสระแก้ว
ตัวไปตัวมาเนาะ
ตัวไปตัวมาเมื่อวานนี่ก็แบ่งไปเมื่อวานนี่ก็แบ่งไปวังหน่อยตัวหนึ่ง
ไปมาแท่นไปมาแท่น โอ้หมอนี่แหละที่ที่เจ้าบอก
เออ
มันมีอีกหมอหนึ่งเนี่ยมือนั่นมันมันมาพร้อมกันมาพร้อมกัน
มาฮอด บ่ายสามกลับไปฮอดพุ่นห้าโมงไปล่ำเลยต่อเลยว่ะ
มันชวนข่อยอยู่ว่าไปว่าว่าซั่นข่อยโอ้ข่อยยากข่อยถึงข่อยไปขนตู้เย็นซอยเพิ่นนะวันสองเที่ยว
ไปต่อก็ได้นกอยู่ได้ล่ะเราไปต่อเมื่อวานนี่ก็ไปฮอดไปต่อก็ได้ตัวหนึ่งอยู่
ไปโทรมาเฮ็ดหน้าตู้ให้ข่อยแหน่ว่าซั่น มันใส่ยากเอาข่อยบอกเจ้าและตัว
อืมบ่
มันก็บ่บอกได้ซื้อไว้ซั่นดอก
นี่ก็นกพ่อใหญ่เอามาตะวันนี่เอาให้ได้ไปใส่เป็นเรื่องเป็นราวอยู่นี่ก็ได้
โอ้น่ะ
ตัวหนึ่งนี่
โอ้มื้อนั้นจะไปเบิ่งมื้อนั้นบ่
อืมที่เบิ่งอยู่บ้านน่ะนะ
นกกันอยู่ยีเฮียนเขาหลายๆนั่น
แม่นแม่น
อยู่ไสก็ครับบ้านเฮาบ้าน
นกเพิ่นอยู่ผมอยู่โคราชครับห้วยแถลง
ห้วยแถลง
ครับผม ห้วยแถลง
กงรัฐบาลเขาเลยตัวกง
ห้วยแถลงก็เรียนหลายนะ
เออกรงเก่ามันสิเป็นใหญ่ๆจังซี่ล่ะใหญ่ๆแล้วก็ตายใหญ่
ของโบราณ
กรงโบราณเออพูดน่ะฟูมาแล้วนะ
แข็งแรง
อย่าเฮ็ดหลุดมือเด้อนกไปอะล่ะ <laughs> ตกเปะ
ไปยิ้มแนวไปว่าอะไรไป ไอ้ทายยาเลยที
งามบ่ครับพี่น้อง
งามครับงามงาม
งามบ่นกริ้วครับผมริ้วตันครับ
กำลังทายค่ะทายสุดขนให้ทายหมด
อืมโอ้ขนขนหัวขนงอนก็ยังบ่ทันได้นั่นปานใด ยังบ่ทันได้เต็มปานใดครับพี่น้องเดี๋ยวรอจังหวะมันเต็มก่อนครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปจวดเบิ่งครับจังหวัด ครับจานแว่นเนาะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ก็สั้นๆครับ ถ้าให้พี่น้องได้เบิ่งอัปเดต นกเขาค่ายไหมครับฝากกดติดตามเลยเด้อพี่น้องเด้อ คอคนนกเขา Channel ครับผม
นกริ้วนกริ้ว
ครับสั้นๆครับพี่น้องมื้อนี้คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ หัวมันหน่อยหน่อย